สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบปีสปชทุกคน วันนี้พบกับครูเชอรี่นะคะ ในวิชาเดิมเลยค่ะ กับวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ จากคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ มีนักเรียนไปบอกว่า อยากให้คุณครูเนี่ยไปเรียนแบบพาไปเที่ยวด้วยเหมือนตอนโดเรมอน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณครูก็เลยพาเพื่อนมาเพิ่มอีกหนึ่งคน นักเรียนน่าจะรู้จักเพื่อนครูคนนี้ดีนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อนครูนะคะกับคุณครูนะคะ จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินนะคะ ของภาคต่างๆในประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นเพื่อนครูหรือยังเอ่ย ใครกันนะ Among Us นั่นเองใช่ไหมคะ นักเรียนรู้จักไหมเอ่ย งั้นเราเรียกเขาว่าน้องมองนะ อ่า วันนี้นะคะ วัฒนธรรมด้านการกินอาหารนะคะ ของคนในประเทศไทยตามชุมชนต่างๆนะคะ จะแตกต่างกัน โดยน้องมองของเราเนี่ยก็จะพาไปดูในทุกๆภาคเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นน่ะข้าวเนี่ยจึงเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ ซึ่งในแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะมีการปลูกพืชชนิดต่างๆ ตามที่เราเรียนมาก็คือ ตามสถานที่ต่างๆ ตามแหล่งภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะ ที่พื้นที่แต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกัน ทำให้เกิดวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ทั้งทางด้านการใช้ภาษา การกิน ประขนบธรรมเนียมประเพณีใช่ไหมคะ ทีนี้พอมาถึงการกินเนี่ย พืชที่ปลูกในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ทำให้คนในชุมชนแต่ละภาคเนี่ยมีการนำพืชทางเกษตรกรรมที่ตนเองปลูกเนี่ยไปประยุกต์เป็นอาหารประจำท้องถิ่นค่ะ ครูกับน้องมองก็มาถึงสถานที่ไหนนะ นักเรียนลองสังเกตรอบๆตัวครูให้หน่อยสิคะว่ามีอะไรอยู่บ้าง มีอะไรบ้างคะ เราจะสังเกตเห็นทุ่งนาใช่ไหมคะ และดูน้องมองใส่หมวกสิ น้องมองใส่หมวกแบบนี้เหมือนน้องมองจะไปทำนาเลยนะ แปลว่าตอนนี้เราอยู่ในส่วนของภาคกลางใช่ไหมคะ ภาคกลางเนี่ยจะมีลักษณะภูมิศาสตร์แบบเป็นที่ราบลุ่มติดริมแม่น้ำใช่ไหมคะ อ่า ตอนที่เราเรียนไปตามบทเรียนที่ผ่านมาหลายบทเรียนเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าแล้ววัฒนธรรมการกินของภาคกลางเนี่ยจะมีอาหารประเภทไหนบ้างนะ ภาคกลางส่วนใหญ่นะคะ มักจะเป็นน้ำพริกนะคะ แล้วก็เคียงคู่กับผักจิ้ม โดยเรารับประทานข้าวสวยเป็นอาหารหลักค่ะ อาหารพื้นบ้านภาคกลางที่มีชื่อเสียงเนี่ย แล้วก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยเนี่ย ก็จะเป็นต้มยำกุ้งกับผัดไทยนะคะ โดยทั้งสองอย่างเนี้ยประกอบไปด้วยพืชสมุนไพรหลากหลายชนิดเลย ที่เราปลูกขึ้นในท้องถิ่นของภาคกลางนะคะ ล้วนแต่มีสรรพคุณทางยาทั้งหมดเลยนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นค่ะ โดยกับข้าวพื้นบ้านของคนภาคกลางเนี่ย ซึ่งเป็นเหมือนกับสำรับกับข้าวที่รวมอาหารได้หลากหลายประเภทเลยนะคะ เช่นจะเป็นแกง จะเป็นต้ม จะเป็นผัด หรือว่าจะเป็นการทอดนะคะ แล้วก็ภาคกลางเนี่ยเราจะใช้มักเอ่อเราจะมักใช้กะทินะคะ ใส่ในอาหารประเภทแกงเผ็ด หรือว่าแกงคั่วที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอาหารกันนะคะ ว่ามีอาหารชนิดไหนบ้าง และนักเรียนเคยทานกันบ้างหรือเปล่านะ อาหารประเภทแรกนะคะ ของภาคกลางที่ครูจะมาแนะนำให้ดูนะคะ ก็คือน้ำพริกกะปินั่นเองค่ะ คนภาคกลางเนี่ยรับประทานคู่กับเอ่อปลาทูทอดนะคะ โดยจะมีผักเคียงอ่ะทั้งผักสดและก็ผักต้มเลยแล้วแต่ใครจะเออสะดวกหรือว่าชอบรับประทานแบบไหนนะคะ อย่างที่สองก็คือที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลย แล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยชอบทานมากก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผัดไทยค่ะ แล้วก็แกงนะคะที่เราชอบใส่กะทินะคะ หรือว่าแกงเผ็ดนั่นเองก็คือแกงเขียวหวานค่ะ แกงเขียวหวานเนี่ยสามารถใช้เนื้อสัตว์ได้หลากหลายชนิดนะคะ ต่อไปค่ะ ที่เรามักคุ้นกันอยู่บ่อยๆก็คือแกงส้ม อย่างแกงส้มเนี่ยก็สามารถใช้ผักได้หลากหลายชนิดเลย หรือว่าจะใช้เป็นผักรวมก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนอาจจะคุ้นชินอยู่บ้างนะ แกงเลียงหรือว่าไม่คุ้นเลยนะ ต่อไปค่ะ จะเป็นแกงป่านะคะ และสุดท้ายที่ครูยกตัวอย่างค่ะ ก็คือ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูลองถามเอามองอัสซีน้องมองของเราเนี่ย ชอบทานอะไรของภาคกลางมั่งนะ ชอบทานอะไรบ้างจ๊ะ โอ้โหยน้องมองบอกว่าชอบทุกอย่างเลยค่ะ ภาคกลางอาหารอร่อยทานง่ายทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อนะคะ เราจะไปภาคไหนกันดีนะ ครูกับน้องมองก็มาถึงอีกสถานที่แล้วนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะก็คือ ตรงชุมชนของแม่กำปองนะคะ จังหวัดเชียงใหม่อยู่ภาค เหนือของประเทศไทยค่ะ เราจะมาดูกันว่าวัฒนธรรมภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะการกินอย่างไรบ้างนะคะ เราดูการแต่งกายน้องมองสิ น่ารักเชียวมีหมวกมงด้วยเห็นไหมคะ น้องมองนี่รู้จักเข้ากับสถานการณ์จังนะ อาหารของคนภาคเหนือนะคะ ก็จะประกอบด้วยบางบ้านนะคะ ก็จะรับประทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก หรือว่าบางบ้านก็อาจจะรับประทานข้าวสวยเป็นอาหารหลักนะคะ แล้วก็รวมเข้ากับน้ำพริกชนิดต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำพริกที่เราได้ยินชื่อมากมายเลย ตอนที่เราไปเที่ยวภาคเหนือนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกหนุ่มใช่ไหมคะ ที่ทานกับแคบหมูเนาะ และก็พวกน้ำพริกอ่อง ส่วนแกงอ่ะก็มีหลากหลายชนิดมากเลยนะคะ เช่น แกงโฮะ แกงแค แล้วก็ยังมี การทำไส้อั่วด้วยนะคะ ไส้อั่วก็เหมือนเอ่อลักษณะเหมือนไส้กรอกอีสานนะคะ รวมถึงการรับประทานผักต่างๆของภาคเหนือเนี่ยก็จะรับประทานตามสภาพอากาศที่ ผักชนิดนั้นปลูกได้ในภูมิศาสตร์หรือว่าภูมิประเทศแบบนั้นนะคะ ทำให้อาหารพื้นบ้านของภาคเหนืออาจจะแตกต่างจากภูมิภาคอื่นๆ นั่นคือเมื่อภาคเหนือเนี่ยมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็น จึงเป็นเหตุผล ให้อาหารส่วนใหญ่ของภาคเหนือเนี่ยจะประกอบไปด้วยอาหารที่มีไขมันมากนะคะ เช่นแกงฮังเลอย่างแกงฮังเลอย่างนี้ก็เป็นอาหารที่มีไขมันมาก แกงโฮะอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอาหารที่มีไขมันมากเนี่ยจะช่วยทำให้ ร่างกายอบอุ่นขึ้นค่ะ แล้วก็บางทีเนี่ยที่อยู่ในที่ราบหุบเขาใช่ไหมอาศัยอยู่บนที่ราบหุบเขาเนี่ยหรือว่าบนที่ราบสูงอยู่ใกล้กับป่าเนี่ยก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นมากกว่าที่อยู่ในพื้นราบธรรมดาใช่ไหมคะ เขาก็จะนิยมรับประทานอาหารแบบนี้กันค่ะ เพิ่มเติมเวลานักเรียนไปเที่ยวภาคเหนือเนี่ยนักเรียนก็อาจจะเห็นเอ่ออาหารประเภทแบบพวก ที่เรียกว่าข้าวซอยใช่ไหมคะ หรือว่าที่ได้กินบ่อยๆ เราได้รับอิทธิพลมาจนถึงภาคกลางเลยก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็คืออาหารของภาคเหนือค่ะ ครูก็เดินมาถึงที่ไหนนะ อ่ะมองมองใส่หน้ากากอะไรอะคะ น้องมองใส่หน้ากากอะไรเอ่ย ลักษณะคล้ายๆผีเลยใช่ไหมคะ แล้วคุณครูอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ใช่โลกพระจันทร์นะคะ อันนี้คือสถานที่ที่เรียกว่า สามพันโบกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่านักเรียนก็จะคุ้นชินหรือว่าคุ้นหูกันใน คำว่าภาคอีสานนั่นเองค่ะ ส่วนน้องมองเนี่ยใส่ หน้ากากผีแบบนี้ก็คือเราเรียกว่าหน้ากากผีตาโขนนะคะ เป็นวัฒนธรรมของภาคอีสานจังหวัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันว่าภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเขารับประทานหรือว่ามีวัฒนธรรมการกินอย่างไรค่ะ ค่ะ ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์เนี่ยเอ่อของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยหรือว่าภาคอีสานเนี่ยนะคะ จะมีผลต่อการกินอาหารต่อวัฒนธรรมการทานอาหารของคนในท้องถิ่นอย่างมากนะคะ เนื่องจากพื้นที่เนี่ยจะค่อนข้างแห้งแล้งใช่ไหมคะ การที่จะนำวัตถุดิบมาประกอบอาหารได้ตามธรรมชาติเนี่ยก็อาจจะต้องแปรรูปไปบ้าง จึงเป็นการแปรรูปอาหารเพื่อเก็บให้ได้นานยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การหมักดองปลาร้าใช่ไหมคะ หรือว่าการทำปลาแห้ง การทำพริกแห้งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ส่วนอาหารที่เขาหาได้เนี่ยก็จะเป็น ปลาที่อยู่ในลำคลอง หรือว่าแมลงบางชนิด หรือว่าพืชผักชนิดต่างๆ ที่คนอีสานนำมาใช้ในการประกอบอาหารนะคะ นักเรียนก็จะเห็นโดยทั่วไปเลย ยกตัวอย่างเช่น ตำส้มหรือว่าส้มตำนะคะ เราก็จะมีการใส่มะละกอเนาะ แล้วอาจจะ ภาคอีสานเนี่ยจะนิยมใส่มะกอกด้วยนะคะ เพราะว่ามะกอกเนี่ยจะทำให้เกิดรสเปรี้ยวขึ้นมา แล้วก็ใส่ส้มมะขามหรือว่าภาคกลางเนี่ยเราจะเรียกส้มมะขามว่ามะขามเปียกนั่นเองค่ะ อาหารประเภทต่อไปนะคะ ก็เป็นจำพวกแจ่วบองก็คือปลาร้าสับใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ หม่ำแล้วก็เอ่อที่นักเรียนเห็นตามร้านที่อยู่ขายข้างทางเนี่ยก็เป็นอาหารเด่นของภาคอีสานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาบก้อยลาบยโสลาบ จากทั่วทุกมุมโลกของภาคอีสานเลยนะคะ แล้วก็จะมีหนึ่งอย่างที่รับประทานกันมากก็คือก้อยนั่นเองค่ะ โดยภาคอีสานเนี่ยจะรับประทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักนะคะเอ่อจะทานคู่กับผักหลากหลายชนิดเลยที่ปลูกได้ในพื้นที่ที่ภาคอีสานปลูกนะคะ คุณครูเห็นอาหารของภาคอีสานเนี่ยแล้วก็อู้ น้ำลายไหลขึ้นมาเลยค่ะ รู้สึกอยากกินตำส้ม เออส้มตำขึ้นมาเลยค่ะ ส้มตำปูปลาร้าเนอะ น้องมองก็ชอบนะคะเนี่ยทำได้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อค่ะ เหลืออีกหนึ่งภูมิภาคนะคะ ก็คือภาคอะไรนะ ไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูกับน้องมองก็มาถึงสถานที่แห่งนี้นะคะ รู้สึกได้กลิ่นแล้วก็อากาศที่สดชื่นมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะครูอยู่ที่ทะเลแหวกจังหวัดกระบี่เป็นส่วนภาคใต้ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ แสดงว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินของคนภาคใต้ค่ะ แต่ว่าน้องมองใส่หมวกแบบนี้เนี่ยก็คือหมวกของคนที่ อ่าอยู่ภาคใต้นะคะ หรือว่าเป็นพวกชาวมุสลิมที่เป็นผู้ชายเนาะ แล้วก็ได้วัฒนธรรมด้านการแต่งกายเพิ่มไปด้วยนะคะเนี่ย ต่อไปนะคะเรามาดูกันว่าคนภาคใต้เนี่ยเขารับประทานอาหารอย่างไรกันบ้างนะ โดยอาหารพื้นบ้านของภาคใต้นะคะจะมีลักษณะโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยก็สืบเนื่องมาจากดินแดนภาคใต้เนี่ยเออเคยเป็นศูนย์กลางการเดินเรือค้าขายในสมัยอดีตนะคะกับพ่อค้าชาวอินเดียชวานะคะทำให้วัฒนธรรมทางอินเดียทางตอนใต้เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลต่อการรับประทานอาหารต่อวัฒนธรรมการกินของอาหารของภาคใต้นะคะก็จะทำให้อาหารของภาคใต้เนี่ยมีรสชาติเผ็ดกว่าชาติอื่นนะคะอ่าเผ็ดกว่าภูมิภาคอื่นนะคะและก็อาจจะประกอบไปด้วยเครื่องเทศหลากหลายชนิดนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่นเอ่อน้ำบูดูนะคะ คนในภาคใต้เนี่ยก็จะนำปลาทะเลนะคะปลาสดนะคะที่หาได้จากทะเลเนี่ยมาหมักผสมกับเกลือนะคะอาหารน้ำบูดูเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆคลึงกับอาหารของชาวมาเลเซียนะคะต่อไปนะคะเป็นอาหารพื้นบ้านของภาคใต้นะคะคุณครูได้นำรูปมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะภาพแรกนะคะจะเป็นอาหารที่เรียกว่าแกงเหลืองนั่นเองค่ะจะมีลักษณะคล้ายๆแกงส้มของภาคกลางนะคะแต่จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองแล้วก็มีรสชาติเผ็ดกว่าอย่างนี้ค่ะ ตัวอย่างที่สองที่ครูนำมานะคะก็คือแกงไตปลาค่ะจะใช้ขมิ้นเนี่ยเป็นเครื่องปรุงนะคะเพื่อลดความคาวแล้วก็จะรับประทานกับเครื่องจิ้มที่เรียกว่าน้ำบูดูค่ะ ต่อไปนะคะมีหลายๆสีเลยนะคะเราเรียกว่าข้าวยำค่ะ แล้วก็ ใบเหลียงผัดไข่ค่ะ และสุดท้ายที่ครูยกตัวอย่างนะคะยังมีมากมายกว่านี้อีกนะสุดท้ายที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างนะคะก็คือ หมูผัดกะปิใส่สตอค่ะ รสชาตินักเรียนก็จะเห็นนะคะรสชาติค่อนข้างที่จะเผ็ดร้อนแล้วก็รสชาติเข้มข้นแล้วก็จัดจ้านนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของภาคใต้เลยค่ะ นักเรียนเคยทานกันบ้างไหมเอ่ย นักเรียนเคยทานอาหารภาคไหนบ้างคะนอกเหนือจากนี้นักเรียนเคยทานบ้างไหมคะ เดี๋ยวเราไปสรุปพร้อมกันนะคะ เราก็จะมาสรุปกันนะคะ ว่าวัฒนธรรมการรับประทานอาหารหรือการกินอาหารของแต่ละภูมิภาคเนี่ยมีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะทางภูมิศาสตร์ ลักษณะที่ตั้งทางกายภาพของท้องถิ่นนั้นนะคะ และก็ลักษณะทางสังคมนั่นเองค่ะ เหมือนกับที่เราเรียนมาเลยนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่ออิทธิพลต่อการตั้งชุมชน หรือว่าตั้งถิ่นฐาน หรือว่าก่อให้เกิดวัฒนธรรม หรือว่าวันนี้ก็คือ ก่อให้เกิดวัฒนธรรมทางด้านการกินใช่ไหมคะ วันนี้นะคะงานก็จะง่ายมากเลยนะคะ กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้นะคะ คุณครูให้นักเรียนเขียนถึงอาหารที่เคยรับประทานมาของทั้งสี่ภูมิภาคนะคะ ถ้าภูมิภาคไหนนักเรียนยังไม่เคยลองเลยก็เขียนว่าอ่ะภาคเหนือยังไม่เคยได้รับประทานอาหารชนิดไหนเลยอย่างเงี้ย หรือว่านักเรียนเคยรับประทานแล้ว แต่ว่าไม่มีในตัวอย่างที่คุณครูยกให้เนาะ นักเรียนก็สามารถเขียนเพิ่มเติมได้นะคะ โดยแบบว่าวันนั้นหนูไปเที่ยวเชียงใหม่กับพ่อและหนูได้รับประทานอาหารชนิดนี้ค่ะ เป็นของภาคเหนือ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนก็เขียนลักษณะของเอ่อภาคให้ครบทั้งสี่ภาคก่อนนะคะ ที่เราเรียนไปนะ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานนะคะ แล้วก็ภาคใต้ค่ะ จากนั้นก็เขียนชื่ออาหารที่เคยรับประทานค่ะ ภาคละหนึ่งชื่อก็พอค่ะ นักเรียนไม่ต้องเครียดนะคะ ถ้าเกิดเอ่อไม่เคยทำหรือว่าเอ่อไม่เคยทานอาหารชนิดนั้น หรือว่าจำไม่ได้ ไม่สามารถเขียนได้ หรือว่ากลัวสะกดไม่ถูกต้องก็ไม่เป็นไรค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ สำหรับวันนี้การเรียนของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ คุณครูแล้วก็บรรดาเพื่อนใหม่ของคุณครูน้องมองทั้งหลายต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ นักเรียนอยู่บ้านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะคะ เรื่องการเรียนงานที่ทำไม่ได้ในวิชาของคุณครูเนี่ยนักเรียนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ห่วงแค่สุขภาพของตัวเองก่อนค่ะตอนนี้ ก็อยากเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ ที่อยู่ที่บ้านนะคะ ให้ผ่านวิกฤตการณ์ช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อยากให้คุณครูไปเที่ยวกับตัวการ์ตูนไหน คอมเมนต์ได้ที่ YouTube นะคะ แล้วเจอกันค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Wow.